หนึ่งเดียวในโลก พระพุทธลพบุรีศรีสุวรรณภูมิ 89 ปาง มหามงคลแห่งปี สมโภชวันที่ 5-9 ธันวาคมนี้ ที่พุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมิ วันที่ 5 ธันวาคม เวลา 7 นาฬิกา อัญเชิญพระพุทธลพบุรีศรีสุวรรณภูมิ ทั้ง 89 ปาง จากพระนารายณ์ราชนิเวศ สู่พุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมิ ด้วยขบวนแห่ที่ยิ่งใหญ่อลังการ วันที่ 8 ธันวาคม เวลา 13:09 น.พิธีพุทธาภิเษกและสมโภชวันที่ 9 ธันวาคม เวลา 8:09 น.มุทิตาสการะอายุวัฒนมงคล 69 ปี พระราชวิสุทธิประชานาถหลวงพ่ออลงกตเวลา 9 นาฬิกาวางศิลาฤกษ์อาคารปฏิบัติธรรม ทุกวันของการจัดงานทำบุญผ้าป่า อัญเชิญดอกบัวบูชาพระรดน้ำนมต้นศรีมหาโพธิ์บูชาไม้มงคลผูกผ้าสามสี ตอกแผ่นศิลาฤกษ์ปิดทองเสาเข็ม วันที่ 5-9 ธันวาคมนี้ ที่พุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมิ ตำบลห้วยโป่ง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี สอบถามเพิ่มเติมโทร 036771300 หรือ 0943518260